กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ที่เกมซิกวอร์เรกสี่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 มาดูกันการพัฒนามาเล่น มาดูกันนะครับผม คราวนี้เราจะเล่นอะไรบ้างนะ ครับผม เล่นอะไรบ้างมาดูกันมีอะไรให้ทำบ้างนะฮะ เดี๋ยวแป๊บ มันนาน ตอนนี้ เราเป็น โอเค คราวนี้ภารกิจก็คือ เล่นประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองร้อยห้าสิบแปด นะครับผม สองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยห้าสิบ หกสิบ เนี่ย เดี๋ยวค่อยเล่นนะครับผมพรุ่งนี้ มาเล่นกันเลย อ่านไม่ออกไม่ต้องทำ ไม่ต้องอ่านนะครับผม ไป มา อัพก่อนเลย ทำงี้ฮะ มานะครับผมฝั่งนู้นใช้ skin อะไรฝั่งนู้นใช้ skin ไม้อัพเต็มหมดเลยนะครับผม โอเค เราจะใช้ตัวนี้มาจูก่อนนะครับผม เราอย่าเพิ่งไปบุกเขาเอาตัวเดียวก่อน ฟุบฟุบฟุบ เอ้ย ฝั่งนู้นเขาเหมือนจะ โอ๊ย ตัวนี้จะตายเอานะผม เรากลับบ้านก่อน มาดูกันว่า ครั้งนี้จะ จบเร็วหรือจบช้านะ มาผมขอแบบจบเร็วละกันนะ ตอนนี้ประมาณสองนาทีสามสิบ สิบสี่วินะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กองกำลังเสริมฝั่งเราไปแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องซื้อของแล้วล่ะ เดี๋ยวแป๊บมันนานมาก มันนานโคตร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 นาน โอเค ซื้อของ นี่ไปสักหนึ่งอัน เราต้อง ฆ่า ละฆ่าเออเจ้าชายให้ได้ ไม่รู้ เฮ้ย ฝั่งนู้นนักธนูโคตรเยอะเลย เอ้ย อย่า อย่า ไม่รู้เรา จะสู้ยังไงแล้ว สู้ไม่ได้เดี๋ยวเอาต่อ นะ สู้ไม่ได้ ไปที่หน้าหลักเลย เดี๋ยวแป๊บมันนานมาก เอ้าโฆษณา เดี๋ยวแป๊บโอเคเมื่อกี้โฆษณาไปนะผม เดี๋ยว ผมคิดว่าเล่นอันนี้อันเดียวก่อนนะผม อันนั้นค่อยเล่นพรุ่งนี้ แล้วต่อไปเรื่อยๆนะผม เมื่อกี้ต้องเริ่มใหม่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปออกไปก่อน ออกไปก่อน ค้าง โอเค เอาไป ไปแล้วผม โอเค มีบางคนที่ยังไม่รู้ว่าอัปเกรดตรงไหนอัปเกรดกดคำว่าอัปเกรดเลยนะครับผม ถ้าคุณอยากดู skin ก็มากดคำว่า skin นะครับผมตรงนี้สีเหลืองๆ แล้วร้านค้าก็กดตรงสีแดงเลยนะครับผมร้านค้าเราพร้อมก็กดตรงนี้นะครับผม ไป เริ่มมาแล้วครับผม บุกเลย ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นฮะ ฝั่งนู้นมาแล้วว่ะ ไปเกิน เลือดยังไม่เหลือครึ่งเลย ยิง ยิงราชา ยิงพระองค์ก่อน ไปไปไป บุก เออ อะไร เจ้าชายก่อนนะ ไปหมดแล้ว อะไร เนี่ย ถ้ามันหยุดให้ตีอ่ะ ตีไปนานแล้วนะนะ ธนูฝั่งนู้นเยอะมาก แต่ฝั่งเราก็เอาอยู่ได้ ฆ่าธนูไปให้หมด บ้านหลาน โอเค ชนะแล้ว ไป ก็ไล่จบคลิปแล้ว เดี๋ยวหยุดก็เป็นไงกันบ้างผมครับผม ที่มาได้เจอผมวันนี้นะผม ขอบคุณมากที่ได้มารับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย วันหน้าค่อยเจอกันครับ บ๊ายบาย บาย ไปเร็วนะ